มีอันที่ลงอ่ะเทมชอบอันที่เป็นคำสอนของหลวงปู่เสาอ่ะ
อืม
ที่อะไรเราเฮ็ดหยังกันอยู่อะไรน่ะ
อืม
อันนั้นน่ะ
อืม
ไหน
ภาษาอีสานด้วย
ปฏิบัติให้เบิ่งอยู่ทุกมื้อเฮ็ดหยังคือบ่เฮ็ดตาม ปฏิบัติให้ดูอยู่ทุกวันมัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่ทำตาม
อืมอันืเนี้ยที่อุบล
อ ม
อ๋อเข้าใจไหมคะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจ
ก็คือครูบาอาจารย์น่ะท่านบอกว่า เพิ่นน่ะ
ใช่
ท่านอ่ะ
ย้อนกลับมา
คือครูบาอาจารย์น่ะท่านทำตัวให้เป็นตัวอย่างอยู่ทุกโมงยามอยู่ทุกวันทุกเช้าเที่ยงเย็นแล้วทำไมลูกศิษย์อ่ะเฮ็ดหยังอยู่คือบ่เฮ็ดตาม
อืม
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ทำตาม
ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ทำตาม
ทำอะไรอยู่ จ้ะ
เอาก็จริงๆอะเห็นไหมบางทีแบบหลวงพ่อทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะเราก็เห็นอยู่อ่ะใกล้ชิดขนาดนั้นน่ะอยู่แล้วแบบอยู่ใกล้ทำเพื่ออะไรอ่ะ
เห็นไหมล่ะ
ไม่ทำตามหรือบางทีต่อต้าน อะไรด้วยซ้ำอย่างเงี้ยแล้วก็มาอ้างตัวว่าเป็นศิษย์มันดูแบบ
มันบ่แม่น
ไม่ได้ เออเราถึงซีเรียสมากไงเรื่องอาจารย์ศิษย์อ่ะมันไม่ใช่แบบเอออะไรแค่สมมุติอ่ะเป็นเซียนพระคนหนึ่งสมมุติเฉยๆนะไม่เคยไปยึดคำสอนหรือว่าได้คำสอนจากครูบาอาจารย์เลยแล้วบอกเป็นศิษย์ของคนนั้นอะไรเงี้ยมันดูแบบ
อืม
อะไรวะอะไรเงี้ยคือการเป็นเซียนพระไม่ผิดนะ มันถึงว่าได้เอาคำสอนมาใช้สิ
อืม
อ่า
แล้วเคารพบูชาแล้วเป็นเซียนพระด้วยเอออย่างนั้นโอเค
อืม
ไม่มีปัญหาเลย
เช่นหลวงพ่อลงกฎเมตตาไม่มีประมาณแต่เราเป็นลูกศิษย์เราแบบหวงแหนตะหนีทีเหนียว
เออ ไม่ เมตตาไม่เอา
อ่า
เหนื่อยเปลืองไม่เอา
ย้อนแย้ง
มันก็บ่แม่น
อะไรอย่างเงี้ยมันดู
ย้อน
อ่ามันดูแบบ
แบบ
เออเอา
เออ เราเดินตามครูบาอาจารย์จริงหรือ อ่าโอเค
อ่า
เป็นฆราวาสเข้าถึงนิพพานได้ไหมครับ
ได้ดิ
อืม
คือเราเป็นใครเราอยู่ในสถานะอะไรเพศอะไรเพศอะไรก็ตามนะเพศจริงไม่จริง
อืม
มันบรรลุธรรมได้หมดอยู่แล้ว
อืม
บรรลุธรรมแปลว่าเข้าถึงธรรมชาติถูกป่ะเข้าถึงความเป็นจริงคุณเป็นคนคุณธรรมดาคุณเข้าถึงธรรมชาติความเป็นจริงไม่ได้เหรอ
อืม
เนี่ยบรรลุคือการเข้าถึงใช่ป่ะธรรมคือธรรมะหรือธรรมชาติความเป็นจริงอะไรก็แล้วแต่การที่จะเข้าถึงธรรมชาติเข้าถึงธรรมความเป็นจริงได้อย่างเงี้ย
ครับ
เราเป็นใครก็ได้
อืมอืม่
แต การที่เราแบบไปอยู่ในโรงเรียนในฮอกวอตส์ เพื่อศึกษาการเป็นพ่อมด
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นวิสาทมันก็ง่ายกว่าการเป็นแบบมักเกิล
เป็นมักเกิล
มักเกิล
งงๆอ่ะแล้วไปศึกษาเวทมนต์มันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
แล้วแบบ อวดาเคดาฟรา
เออมันก็ง่ายกว่าที่เราจะไปเรียนศึกษาในสถาบันนั้นน่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ชัดเจน
อืม ครับ
คุณเป็นอยากเป็นนักดนตรี
อืม
เก่งๆ
อืม
ไปเรียน เราก็จะได้เทคนิคนู่นนี่นั่นมาอย่างเงี้ยมันก็ง่ายเร็วสะดวกกว่าการที่แบบนั่งงงๆมึนๆเองฟังเองถูกป่ะ
อืมอืม ทำเองอืม
อืม
นั้นถามว่าทำได้ไหมอ่ะเราเป็นนักเปียโนที่เก่งมากๆโดยที่ไม่เรียนได้ไหม
เป็นได้ค่ะ
ได้
ได้แต่มั
อ่า
ยากมากๆเลย
นยากกว่าการที่ไปเรียนก็ง่ายกว่า
แรแร
อะไรประมาณนั้นอารมณ์นั้นเลยไม่มีอะไรมากเพราะฉะนั้นการเป็นฆราวาสก็เลยยากกว่าไงเพราะมันเจอเรื่องราวในชีวิตอะไรที่มันไม่ได้ถูกจำกัด
อืม
factor เหล่านั้นเอาไว้
อาจจะไม่ได้เอื้อ
ใช่
สักเท่าไหร่
มันก็หลุดหลงไปได้ง่ายประมาณนั้นเลย
ครับ อืม
ขอบคุณทุกๆคำถามครับฟังเพลินมาก